大家好สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ ถ้าใครนะคะต้องการที่จะพูดภาษาจีนนะคะ ได้เก่งนะคะ อย่าลืมติดตามที่เพจนี้นะคะ กดไลค์กด follow นะคะ แล้วก็กด see first ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าคนไหนนะคะที่ติดตามผ่านทาง YouTube อย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ค่ะ คราวที่แล้วนะคะ ครูนะคะสอนไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการใช้คำว่า อีโฮใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้เรามาต่อกันเลยนะคะ กับการใช้คำว่า อีเฉียน อีเฉียน ค่ะคำว่าอีเฉียนนะคะเรามาดูนะคะ อีเฉียนถ้าวางไว้ที่หน้าประโยคเลยนะคะ เราจะแปลว่า เมื่อก่อน แต่ก่อน ดังนั้นเมื่อเราจะมาแต่งนะคะ ไว้หน้าประโยคนะคะ เราจะมาลองดูกันนะคะว่าจะแต่งออกมาเป็นรูปแบบใดนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆให้ดูนะคะ以前他身体不好，现在很健康。อีกรอบนะคะ以前他身体不好，现在很健康ประโยคนี้นะคะ มีอีเฉียนอยู่ข้างหน้า แปลว่าเมื่อก่อน แต่ก่อน ถ้าก็คือเขา身体สุขภาพ body นะคะ身体不好แต่ก่อนนะเขาสุขภาพไม่ดี现在很健康ตอนนี้แข็งแรงมากเราจะพูดแบบนี้นะคะ แต่ก่อนเขาสุขภาพไม่ดี ตอนนี้แข็งแรงมาก以前他身体不好，现在很健康เราสามารถแต่งประโยคแบบนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ แต่ในกรณีนะคะที่เราเอาอีเฉียนไปไว้ด้านหลังนะคะ ความหมายก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ไม่ใช่แต่ก่อนเมื่อก่อนนะคะ จะแปลว่าก่อนจุดๆๆนะคะเดี๋ยวเรามาลองยกตัวอย่างกันให้เห็นภาพนะคะ来中国以前我不会说汉语。来中国以前我不会说汉语ประโยคนี้นะคะก็จะแปลว่า来中国มาประเทศจีน แต่ข้างหลังมีคำว่าอีเฉียนก็จะแปลว่าก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาประเทศจีน来中国以前我不会说汉语ฉันไม่สามารถพูดภาษาจีนได้นะคะคำว่าปูคุยก็คือความสามารถของเราปูคุยก็คือไม่สามารถชัวพูดฮั่นหยู่ภาษาจีนนะคะ ก็คือฉันพูดภาษาจีนไม่ได้นั่นเองค่ะ来中国以前我不会说汉语เราก็สามารถแต่งประโยคแบบนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ความแตกต่างระหว่างการนำอีเฉียนไว้ด้านหน้า กับการวางอีเฉียนไว้ด้านหลังนะคะ ความหมายก็จะเปลี่ยนไปค่ะ ค่ะ ลองนำไปใช้กันดูนะคะ ค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับความรู้ดีแบบนี้ได้ใหม่นะคะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คราวหน้านะคะ ลากันไปก่อนค่ะทุกคน ใจเจียนค่ะ สวัสดีค่ะ